เมนูนี้นะครับบอกได้เลยว่าเด็กๆชอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย หมักหมู ผงปรุงรสนะครับผงกระเทียมรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำไปหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับพอหมักหมูครบเวลาตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็นำหมูลงไปย่างนะครับก็คือให้มันมีสีเข้มๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะสุกหรือไม่สุกนะเดี๋ยวเราต้องนำไปตุ๋นอยู่แล้วนะครับ การย่างเนี่ยก็เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ ตัวซอสหมูอบของเรามันก็จะหอมมากๆนะครับ พอย่างทั้งสองด้านนะครับจนขึ้น สีสวยนะครับ ใส่หม้อนะครับ อันนี้ก็ใส่หม้อที่เราจะใช้ตุ๋นนะครับ จากนั้นตัว น้ำมันที่เหลือนะครับอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับก็ ผัดหอมใหญ่นะครับ อ่าพอผัดหอมใหญ่จนสุกนะครับก็คือดูว่ามันสีเริ่มแบบเข้มๆแล้วก็เอ่อมันใสนะครับแล้วมีกลิ่นหอมนะใส่ ถั่วลันเตานะครับอันนี้เป็นแบบถั่วลันเตาแช่แข็งนะครับลงไป อันนี้คือใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับนะจะใส่เป็นข้าวโพดหรือมะเขือเทศแทนก็ได้ นะครับสีที่เราย่างหมูนะครับผัดหอมใหญ่เนี่ยมันจะเข้มขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือมันจะได้สีสันแล้วก็ความหอมความอร่อย จากธรรมชาตินะครับ จากนั้นผมจะปรุงรสนะครับด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็ใช้ซอสมะเขือเทศแบบที่เราจิ้ม พิซซ่าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือใครมีซอสมะเขือเทศเข้มข้นก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ผสมน้ำนิดนึงนะครับนะจากนั้นตอนนี้มันจะมีรสชาติแบบ ออกเค็มๆนะครับจากหมูที่เราหมักแล้วระดับหนึ่งนะครับ ผมจะปรุงน้ำตาลนะครับ ใส่ซอสหอยนางรมเพิ่มไปนิดนึงนะครับ เติมน้ำนะครับตอนนี้ผมเอาน้ำเปล่านะครับไปล้างกับตัวถ้วยที่หมักหมูนะแล้วก็ใส่ลงไปอ่าจากนั้นนะครับพอน้ำที่เราตั้งไว้เดือดนะครับมาเท ใส่หม้อที่เราจะใช้ตุ๋นได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นหรี่ไฟนะครับหรือไฟกลางค่อนไปอ่อนนะผมจะ ใส่ใบชามแห้งลงไปนิดนึงอันนี้คือถ้าใครไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ตัวโรสแมรี่นะครับเดี๋ยวให้มันมีความหอมนะ ย้ำว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับหลังจากตุ๋นเสร็จนะก็จะได้ประมาณนี้ น้ำซอสเนี่ยมันจะแบบ ค่อนข้างเข้มข้นนะครับถ้าใคร ชอบเหนียวกว่านี้ชอบข้นกว่านี้บางทีเติมแป้งไปได้นะครับนิดหน่อย ตัวหมูเนี่ยบอกเลยว่าเปื่อยนุ่มแล้วนะครับนะต่อให้บางชิ้นนะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับก็เปื่อยนุ่มแล้ว ตัวรสชาตินะครับจะมีความแบบเปรี้ยวๆแต่ไม่เปรี้ยวมากนะครับมีความหวานๆเค็มๆอ่อนๆนัวๆนะครับนะ กินรวมกันทุกอย่างแล้วบอกเลยว่าเข้ากันมากนะครับนะ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ